ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมต่อพระธรรมอันประเสริฐ ที่นำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมต่อพระอริยสงฆ์สมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ผู้สืบทอดอายุพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมสัมมาปฏิบัติทั้งหลาย ญาติโยมนั่งตามสบาย วันนี้ก็จะได้เล่าประวัติของพระเถระรูปหนึ่ง ที่เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย เป็นคนที่ไม่หัวดื้อทั้งๆที่มีอายุแก่แล้วอายุมากแล้ว ท่านผู้นี้ก็คือพระราธะ พระราธะนี่ในสมัยยังไม่ได้บวช ท่านเป็นพราหมณ์ มีลูกหลายคน แล้วก็มีฐานะพอสมควรมีทรัพย์สินเงินทองมีมรดก บ้านที่ดินอะไรหลายอย่าง ต่อมาเมื่อท่านแก่ชราลงลูกๆก็รบเร้าให้ท่านเนี่ย ยกทรัพย์สมบัติยกมรดกให้ให้กับลูกหลานๆไป ท่านก็เห็นว่าเออเรามันแก่แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คงจะอาศัยลูกๆเนี่ยพึ่งพาได้ในยามแก่ ก็เลยตัดสินใจ ยกทรัพย์สินมรดกทั้งหมดโอนให้กับลูกทั้งหมดเลย แต่ปรากฏว่าลูกๆมันก็ตอบแทนบุญคุณด้วยการไล่ พราหมณ์ราธะไล่พ่อออกจากบ้านไม่ให้อยู่บ้าน ราธะพราหมณ์แก่ก็แก่เนาะ จะไปทำงานอะไรก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยหมดที่พึ่งไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน จะไปขออยู่กับลูกคนไหนมันก็ไม่ให้อยู่นะ ในที่สุดก็เลยต้องมาอาศัยวัด ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ มาอาศัยกับพระนะนะก็คอย ช่วยเหลือกวาดวัดบ้างทำงานวัดเล็กๆน้อยๆไป ตามเรี่ยวแรงที่ตัวเองมี เมื่อเห็นพระภิกษุทั้งหลาย ท่านบวชปฏิบัติธรรมเนี่ยราธพราหมณ์ ก็มีความคิดอยากจะบวชเป็นพระภิกษุเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อไปขอร้องพระภิกษุรูปไหนว่า ช่วยบวชให้กับผมหน่อยก็ไม่มีใครยอมบวชให้ เพราะว่าคงจะเห็นว่าท่านเนี่ยแก่แล้วอายุมากแล้ว เพราะตามธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยคนแก่เนี่ยมักจะหัวดื้อนะ เป็นสัดส่วนมากนะเออแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนละ แต่ส่วนมากนี่คนแก่มักจะหัวดื้อก็คือมักจะถือทิฏฐิ ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ อาบน้ำร้อนมาก่อนรู้อะไรมาก่อน เมื่อ คนที่อายุน้อยกว่ามาบอกมาสั่งมาสอนเนี่ยก็มักจะไม่ยอมเชื่อ ทำให้พระภิกษุที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยไม่ยอมบวชให้ เพราะเกรงว่าเมื่อบวชให้ไปแล้วเนี่ย ราธพราหมณ์จะหัวดื้อไม่ยอมเชื่อฟังครูบาอาจารย์ขึ้นมาแล้วก็จะวุ่นจะวุ่นวายเพราะว่าไม่รู้อุปนิสัยของท่านที่แท้จริง ก็เลยไม่มีพระภิกษุบวชไหนรูปไหนบวชให้เลย ราธพราหมณ์ เมื่อไม่มีใครบวชให้ก็เสียใจกลุ้มใจผายผอมร่างกายก็ผายผอม ลงทุกวันทุกวันเพราะว่าจิตใจอยากจะบวชแต่ก็ไม่ได้บวช จนกระทั่งวันหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาเห็นเข้า ว่าพราหมณ์ผู้นี้ร่างกายผายผอมทรงพิจารณาดูก็รู้นะ ก็เลยทรงเรียกมาถามว่าพราหมณ์ทำไม เธอจึงผายผอมนัก ราธพราหมณ์ก็เลยกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดบอกว่าอยากจะบวชแต่เมื่อไปขอร้องพระภิกษุรูปไหนก็ไม่มีใครยอมบวชให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาศัยพระกรุณาทรงพิจารณาจิตใจอุปนิสัยของราธพราหมณ์ดูแล้วก็เห็นว่าพราหมณ์ผู้นี้ มีอุปนิสัยที่จะบรรลุพอที่จะบรรลุธรรมกับเขาได้ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงสั่งให้ประชุมพระภิกษุ ทั้งหมด เมื่อประชุมพระภิกษุเสร็จแล้ว ก็ทรงตรัสถามในที่ประชุมว่า มีพระภิกษุรูปใดระลึกถึงอุปการะคุณของพราหมณ์แก่ผู้นี้ได้บ้าง พระภิกษุทั้งหลายก็พากันนิ่งเงียบ จนกระทั่งพระสารีบุตร ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าระลึกได้อยู่พระเจ้าข้า วันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาต ในเมืองเนี่ยแล้วก็พราหมณ์ผู้นี้เคยถวายข้าวให้กับข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยหนึ่งทัพพี พระพุทธเจ้าก็ตรัสสรรเสริญว่าดีแล้วดีแล้วสารีบุตร เธอเป็นผู้ที่มีความกตัญญูระลึกได้ แม้บุญคุณของพราหมณ์ผู้นี้แม้เคยตักบาตรให้เธอเพียงหนึ่งทัพพี ดีแล้วสารีบุตรถ้าอย่างนั้นเธอจงบวชให้กับ พราหมณ์ผู้นี้เถิด พระสารีบุตรก็เลยเป็นอุปัชฌาย์แล้วก็จัดการบวชให้กับ ราธพราหมณ์ให้เป็นพระภิกษุขึ้นมานะ โดยด้วยวิธียติจตุตกรรม ซึ่งวิธียติจตุตกรรมเนี่ยเป็นวิธีการบวช ชนิดที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยพระสงฆ์ไทย ก็บวชด้วยวิธียติจตุตกรรมนี่แหละนะซึ่งมีพระราธะเนี่ยเป็น พระภิกษุองค์แรกที่ได้บวชด้วยวิธีนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ย สมัยที่มีพระพุทธศาสนาใหม่ๆ เวลามีใครจะมาบวชพระพุทธเจ้าจะทรงบวชให้ด้วยพระองค์เอง เรียกว่าวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่อมาเมื่อมีพระภิกษุเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น พระภิกษุก็เดินทางไปต่างบ้านต่างเมืองไปต่างประเทศต่างอำเภอไกลๆอย่างเงี้ย แล้วเมื่อมีกุลบุตร มีคนที่ศรัทธาอยากจะมาบวช จะพามาหาพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ลำบาก พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบความลำบากข้อนี้ก็เลยทรงอนุญาตว่า เมื่อมีกุลบุตรอยากจะบวชเนี่ยก็อนุญาตให้ พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะ บวชให้ได้เลยโดยการกราบเท้าพระภิกษุแล้วก็เปล่งวาจา ไตรสรณคมทั้งสามก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแบบนี้แบบนี้แหละนะ เท่านี้ก็สำเร็จเป็นพระภิกษุได้แล้ว ต่อมาเมื่อมีราธพราหมณ์ มาขอบวชพระพุทธเจ้าก็ ทรง ให้ยกเลิก ทั้งสองวิธีนั้นเสียแล้วก็ ให้บวช กุลบุตรที่ศรัทธาเนี่ยโดยวิธียติจตุตกรรมสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ท่านราธะเนี่ยเมื่อบวชแล้ว แม้ว่าจะเป็นคนแก่มีอายุมาก แต่เป็นคนไม่หัวดื้อเลยเป็นคนว่านอนสอนง่ายเรียกว่าพระอุปัชฌายะคือ พระสารีบุตรเนี่ยสั่งสอนเชื่อฟังอะไร ก็ทำตามหมดทุกอย่าง เมื่อท่านบวชแล้วเนี่ย นะท่านก็มา กราบทูลพระพุทธเจ้า บอกว่า ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยแก่แล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นจะมัวจะเล่าเรียนพระพุทธพระพุทธวจนะหรือจะเล่าเรียน คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบทต่างๆเนี่ยเห็นคงจะไม่ทันอาจจะไม่ทันก็ได้เพราะฉะนั้นจึงขอเล่าเรียน คำสอนจากพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะ เอาไปปฏิบัติขัดเกลากิเลสให้หมดสิ้นอาสวะกิเลสบรรลุธรรมได้โดยเร็วด้วยเถิดพระเจ้าข้า เนี่ยเรียกว่า ท่านราธะเนี่ยเป็นคนฉลาดรู้ตัวว่าตัวเองแก่แล้ว จะมัวเล่าเรียนธรรมะอยู่คงไม่ไหวละขอธรรมะย่อๆไปปฏิบัติเพื่อให้บรรลุธรรม ได้อย่างรวดเร็ว ตามเวลาที่มีน้อยลงไปทุกวันทุกวัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรัสสอน พระราธะว่า ดูก่อนราธะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงปฏิบัติดังนี้ สิ่งใดเป็นมาร เธอจงละความพอใจในสิ่งนั้น สิ่งใดเป็นมาร เธอจงละความพอใจในสิ่งนั้น สิ่งใดเล่าเป็นมาร รูปชื่อว่าเป็นมาร เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณพูดง่ายๆก็คือขันธ์ห้าเรานี่แหละ พระพุทธเจ้า สอนท่านพระราธะเนี่ย เรียกว่าเป็นการสอนแบบย่อแล้วก็ ยิงตรงจุดตรงประเด็นอย่างรวดเร็วทีเดียวแหละนะเรียกว่าเหมาะแก่คนที่มีเวลาน้อย เนี่ยเรียกว่าอายุไม้ใกล้ฝั่งแล้วเนี่ยเหมาะที่จะปฏิบัติแบบนี้พระองค์ก็เลยทรงสอนเรียกว่าทางลัดให้เลยนั่นก็คือ ให้พิจารณาว่าขันธ์ทั้งห้าของเราคือกายกับใจเรานี่แหละเป็นมาร ก็คือเราอย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายกับขันธ์ทั้งห้าอย่าไปยินดียินร้ายกับกายใจเรานี่แหละ เวลาที่เราพบประสบอะไรก็แล้วแต่เกิดความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อย่าไปเสียใจอย่าไปดีใจอย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายให้พิจารณาว่าขันธ์ทั้งห้าคือกายกับใจเราที่เราประสบ ใน ชีวิตของเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเห็นรูป อะไรก็แล้วแต่จะฟังเสียงอะไรก็แล้วแต่จะดมกลิ่นอะไรลิ้มรสหรือว่าจะสัมผัสอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะรับรู้อารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะสิ่งเหล่านี้สิ่งไรๆที่จะพ้นจากขันธ์ห้าเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าให้ พิจารณาว่าสิ่งนั้นเป็นมารคือไม่เอา ให้ละความพอใจในสิ่งนั้นสิ่งใดเป็นมารเธอจงละความพอใจในสิ่งนั้น ดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยสอนไม่ให้เราเนี่ย ยินดีพอใจในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ท่านพระราธะก็นำจำจดจำเอาไปประพฤติปฏิบัติทันที นะท่านก็พิจารณา ถึงสังขารถึงร่างกายแล้วก็ใจของท่านเนี่ยที่เป็นเป็นขันธ์ห้าอยู่นี่แหละว่าเป็นมารเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ท่านก็เพียรปฏิบัติอยู่ไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหันตสาวกองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เมื่อออกพรรษาแล้วพระสารีบุตรก็พาพระราธะที่เป็นลูกศิษย์เนี่ย เดินทางมากราบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าเป็นอย่างไรบ้างสารีบุตร ลูกศิษย์ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง พระสารีบุตรก็ กราบทูลชมเชยพระราธะว่า ว่าง่ายสอนง่ายเหลือเกินพระเจ้าข้าไม่ดื้อเลย ข้าพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควร สิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ ราธะก็ทำตามทุกประการไม่เคย ดื้อไม่เคยขัดขืนเลยเป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่ายเหลือเกินพระเจ้าข้า เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสยกย่อง ท่านพระราธะว่า เป็นเอตทัคคะหรือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเนี่ย นี่ก็เป็น แบบอย่างให้กับพวกเราได้นะ พวกเราเนี่ยน่าจะเอาชีวิตของท่านพระราธะเนี่ยมาเป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของเราเราจะเห็นว่าท่านพระราธะเนี่ยแก่แล้วนะแต่ก็เป็นคนไม่หัวดื้อ ดังนั้นพวกเราเนี่ยก็ต้องคอยระวังนะเพราะเราปกติพวกเราเนี่ยมักจะหัวดื้อนะ เวลา ได้ยินได้ฟังอะไรแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าออกมาจากปากคนที่อายุน้อยกว่าเราก็มักจะไม่เชื่อ นะตั้งแง่ไม่เชื่อไว้ก่อนไม่ทำตาม นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายเพราะว่าคนที่มีความคิดแบบนี้จะทำให้ไม่สามารถเจริญในธรรมได้ ธรรมะจะเจริญไม่ได้เพราะว่าธรรมะเนี่ยจะต้องเจริญจิตใจ ของคนที่ถอด ลดละทิฏฐิมานะ ความถือเนื้อถือตัวความถือทิฏฐิว่าเราเป็นนั่นเราเป็นนี่ออกไปให้ได้คนที่จะบรรลุธรรมเนี่ยจะต้องถอนมานะมานะเนี่ยไม่ได้แปลว่าขยันนะ มานะเนี่ยมันแปลว่าความถือตัวผู้ที่จะเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงได้จะต้อง ละทิ้งมานะคือความถือตัวให้หมด เราจะมาถือว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ได้ตราบใดที่เรายังถืออยู่เนี่ยมันมันไม่มีทางนะมันก็ไม่มีทางบรรลุเป็นอรหันต์กับเขาได้หรอกเพราะฉะนั้นเราต้อง พยายามปฏิบัติตามรอยพระอรหันต์ท่าน นะอย่าไปถือตัวสิ่งใดที่เป็นคุณธรรมเป็นคุณงามความดีเราต้องเต็มใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ตั้งใจเล่าเรียนปฏิบัตินั่นแหละเราถึงจะละเราถึงจะวางได้ มันสังเกตตัวเรานะนะไม่ต้องไปสังเกตคนอื่นละ คนอื่นนะกิเลสเขาเต็มหัวละกิเลสคนนู้นก็เป็นอย่างนี้คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นบอกแล้วก็ไม่ฟังบอกแล้วก็ไม่เชื่อนะทุกวันนี้ก็เหนื่อย อย่างอาตมาเองก็ก็ไม่อยากสอนใครทุกวันเนี่ย ก็คือรู้สึกว่าสอนไปไม่ค่อยได้ผล มันเหนื่อยเราก็ ไม่อยากจะไปตามจี้ตามชัยอะไรเขาหรอกนะ ก็ก็คือบอกแล้วไม่ฟังก็ต้องปล่อย แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องด้วยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราจะไปลากเขาไปนิพพานเอ้ยนิพพานมันดีแล้วเราไปกันเถอะ นะไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนี่แหละนะ มันไม่จำเป็น คนเขาไม่ชอบอ่ะเขาเขาไม่อยากไปก็ก็ไม่ต้องไปก็ต้องปล่อย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจจิตใจคนอื่นนะนะเราดูตัวเรานี่แหละดูจิตเราว่ามันดื้อไหม ตัวเราเนี่ยมันจิตนิสัยใจคอมันเป็นยังไงถ้ามันมีทิฏฐิความมานะความถือตัวอยู่ก็จงพยายามปล่อยพยายามวางพยายามละมันซะ ถ้าเราไม่วางเราไม่ละเราไม่มีทางแล้วนะที่เราจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้า ก็เข้าได้นะเพราะฉะนั้นต้องวางต้องทิ้งสิ่งเนี้ยมันมันมันไม่มันไม่มีคุณค่าอะไรที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมัน แล้วก็ให้ปฏิบัติตามพระโอวาทที่ทรงประทานให้กับพระราธะให้พิจารณาว่าขันธ์ห้าคือกายกับใจเรานี่แหละเป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะไป ยินดีไม่ควรจะไปพอใจกับมัน ถ้าเราไปยินดีอยู่กับขันธ์ห้านี้เราก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิด หลุดจากสังสารวัฏไปไม่ได้ ไม่อะไรล่ะที่จะเป็นขันธ์ห้าก็เรามองไปเถอะ มองไปเถอะ มองไปรอบตัวเราเนี่ยทั้งจักรวาลนี่แหละเป็นขันธ์ห้า นะ สิ่งใดที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุทั้งสี่ หรือว่าจะเป็น ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละทั้งหมดนี่แหละขันธ์ห้าทั้งนั้นเลย พระพุทธเจ้าให้เราละความพอใจให้หมด สิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะแก้วแหวนเงินทองลาภยศสุขสรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเนี้ยรวมๆแล้วเป็นขันธ์ห้าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่า เรียกว่ายิงหนักซะด้วยนะยิงตรงเป้าเรียกว่าถ้าเราทำได้นี่เราก็จะเข้าถึงทางลัดได้โดยเร็วนั่นก็คือสิ่งใดเป็นมารเธอจงละความพอใจในสิ่งนั้น ให้เราละความพอใจในสิ่งนั้นและละละพอใจในอะไรล่ะ ก็คือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณทั้งหลายนี่แหละเป็นมารเป็นสิ่งที่เราควรละความยินดีความพอใจพยายามทำให้ได้นะพยายามสังเกตพยายามสังเกตจิตใจของเราว่าเวลาเรา กระทบอารมณ์ต่างๆเห็นอะไรต่างๆ ดูอะไรต่างๆจิตใจของเรามีความยินดีพอใจหรือเปล่าถ้าเรายินดีพอใจก็แสดงว่าเราเนี่ย ไปหลงในมารละไปหลงในมารเราก็จะเป็นทาสของมารอยู่ตลอดไป นู่นแหละจนกว่าเราจะเกิดสติปัญญาเพราะฉะนั้นเราลองฟังเรื่องของท่านพระราธะ แล้วเราก็ลองนำเอามาประพฤติปฏิบัติเป็น เนติแบบอย่างได้นะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจง อย่าประมาทในชีวิตเพราะว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ได้ไม่นาน อีกไม่นานทุกคนก็จะต้อง ลาจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทนะอย่าประมาทในชีวิตเลยรีบเร่งหาทางปฏิบัติดีกว่าถ้าเราไปตายไปแล้วไปอยู่ในปรโลกเนี่ย โอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยมันมันยากเหลือเกินมันยากเย็นแสนเข็ญนะ จะไปฟังเทศฟังธรรมที่ไหนอ่ะ ไปอยู่ปรโลกไม่รู้ว่าจะฟังเทศรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสฟังธรรมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังมี ลมหายใจมีกายมีวาจามี มีขันธ์ห้าแล้วก็มี มีความทุกข์ให้เรามองเห็นอยู่นะ มีความโลภความโกรธความหลงของคนนั้นของคนนี้ มีความทุกข์ทรมานใจมีความทุกข์ต่างๆในโลกเนี่ยให้เราได้เห็นอยู่ทุกวันทุกวัน เราก็จงปลงซะบ้างให้เห็นว่าเออโลกนี้เนี่ยมัน มันมันไม่เที่ยงมันไร้สาระเราไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่นกับมันเลยเนาะ ไปนิพพานดีกว่านะพยายามสังเกตจิตใจเรานั่นนะพยายามทำนะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่พ้นละนะไม่พ้นจากความทุกข์แต่ถ้าใครพยายามปฏิบัติสะสมปัญญาไป วันนี้ไม่ถึงไม่เป็นไร วันหน้ามันต้องถึงแล้วนะนะแต่ขอให้ทำเถอะ แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีทางถึงละต่อให้เวลาจะผ่านไปอีกกี่ สิบล้านปีอีกกี่แสนล้านกับ เราก็ไม่มีทางหลุดพ้นแล้วนะแต่ถ้าเราพยายามปฏิบัติปฏิบัติไปไป สังสารวัฏของเรามันจะได้หดสั้นไปหดสั้นไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะถึงความพ้นทุกข์ ด้วยกันทุกคนก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงเกิดสติและปัญญาสามารถปฏิบัติตามธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้ว จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์เข้าสี่เข้าถึงนวโลกุตตรธรรมเจ้าทั้งเก้าประการ นั่นคือมรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่ง อันเราจะถึงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ